ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ปริหานสูตร 141 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็อปริหานธรรม ย่อมมีอย่างไร อกุศลบาปธรรมทั้งหลาย มีความดำริแล่นไป เป็นฝ่ายสังโยชน์ ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุในศาสนานี้ เพราะลิ้มรสด้วยลิ้น ถ้าภิกษุไม่ให้กิเลสนั้นอยู่อาศัย ละ บรรเทา กำจัด ให้หายไป ข้อนั้น ภิกษุพึงทราบว่า เราย่อมไม่เสื่อมจากกุศลธรรมทั้งหลาย เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เป็นความไม่เสื่อม ดูกระภิกษุทั้งหลาย อปริหานธรรมย่อมมีอย่างนี้แล ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ เราจะได้แสดงธรรมนำสู่เห็น อปริหานธรรม นำสู่ประโยชน์เป็น กุศลเห็นเจริญให้ ในธรรมคุณ ทำสู่ให้ อปริหานะจะประเสริฐ ทำให้เกิดประโยชน์เอื้อสู่เกื้อหนุน ทำให้ละ จะเสริมส่งประโยชน์คุณ ทำส่งหนุน บุญให้ เจริญไป อภิพายตนะหกตกสู่ถึง ทำสู่พึงครอบงำทำแจ้งให้ ทำเชื่อมต่ออายตนะ จะเชื่อมไป ครอบงำได้ ให้แจ้งแทงสู่แดน รถสู่ให้ ลิ้นละจะไม่ต่อ รถจะก่อ ลิ้นละ จะไม่แล่น รถสู่ติด ลิ้นละไม่เชื่อมแดน รถจะแล่น ลิ้นละ สละไป กิเลสล่วงละไป ไม่นำติด กิเลสชิด ละไป ไม่ห่วงให้ กิเลสสู่ละห่างทางร้างไป กิเลสไร้กุศลสู่ ภิกษุธรรม อกุศล บาปธรรมนำสังโยชน์ ไม่สู่โปรดแล่นไปให้ถลำ กุศลให้แล่นไป ประโยชน์ธรรม กุศลนำธรรมสู่ อยู่จิตเธอ ธรรมเจริญเดินสู่กุศลให้ ธรรมแจ้งใด ให้อยู่สู่อย่าเผลอ ทำประโยชน์สู่ได้ ให้สู่เจอ ทำสู่เธอ เจริญผล วนเที่ยวธรรม อปริหานธรรม นำสู่อยู่อย่างนี้ อปริหานมีตีให้ไม่ถลำ อปริหานสู่ รู้ละ อกุศลธรรม อปริหานนำทำให้ ได้เจริญ